สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับแต่ผมก็จะมาแจกไฟล์เทมเพลตอีกแล้วนะครับ เทมเพลตที่ผมจะมาแจกในคลิปนี้นะครับ จะเป็นเทมเพลต background สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มันจะเป็น background แบบออกแนวแบบเป็น pattern pattern แบบนี้นะครับ มีหลายรูปแบบให้เพื่อนๆเลือกใช้นะครับ แล้วก็สีสันเนี่ยเพื่อนๆสามารถปรับแต่งเองได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมจะมาเปิดไฟล์เทมเพลตตัวนี้ให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันปรับแต่งยังไง มันปรับอะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวไปลองดูที่วิธีการใช้งานกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาไฟล์เทมเพลตต่างๆ ผมมีไฟล์เทมเพลตมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตหัวเราะแบบยูทูบเบอร์ เทมเพลตปุ่มกดติดตาม และเทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดีย ไฟล์เทมเพลตทุกรูปแบบสามารถปรับแก้ไขเองได้ทั้งหมด และทุกไฟล์มีคลิปสอนใช้งานแบบละเอียด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้กดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้เพื่อดูตัวอย่างและรายละเอียด หรือทักมาหาผมได้ทุกช่องทางเลยนะครับ มาถึงนะครับให้เพื่อนๆทำการดาวน์โหลดไฟล์ให้เรียบร้อยนะครับ ลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปนี้นะ ดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการแตกไฟล์แบบนี้ รหัสแตกไฟล์เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ที่มุมมุมจอนะ เพื่อนๆดูคลิปไปเรื่อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีรหัสขึ้นมา เอารหัสทั้งหมดเนี่ยมาใส่แล้วก็กดตกลง แล้วก็เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ เข้ามาที่โฟลเดอร์นี้ จะมีทั้งหมด ห้า ไฟล์แบบนี้นะ ให้เพื่อนไปที่โปรแกรม Premiere Pro ได้เลยนะ พอมาที่ Premiere Pro แล้วเนี่ยให้เพื่อนหาแท็บกราฟิกด้านบนนะ หรือหา Workspace ที่เป็นกราฟิกอะในโปรแกรมเวอร์ชันใหม่ๆเนี่ย การเลือก Workspace เนี่ยมันจะอยู่ด้านขวามือนะ อ่า เพื่อนๆลองเลือกหาดูนะ แล้วก็เอาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยห้าไฟล์เนี่ยลากคลุมทั้งหมดอย่างนี้เลยนะ ลากมาใส่ในนี้ รอกระพริบ ปึ๊บ อ่า แล้วเราทำการเลื่อนหานะครับ มันจะชื่อว่า background เนี่ยครับ background วี สิบสองจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้า วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือลากลงมาที่ไทม์ไลน์ของเราแบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะลากลงมาทั้งหมดเลยนะ ลากลงมาให้ดูเป็นตัวอย่าง ไฟล์ background ในชุดนี้นะครับ จะมีความยาวหรือระยะเวลาของไฟล์เนี่ย เออ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย มันจะยาว สามสิบ วินะ เออ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเนี่ย ตัวหนึ่งเนี่ย ระยะเวลาเนี่ย ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นไปเนี่ย มันจะยาว สามสิบ วิ นี่ครับ นี่ สามสิบ วินะ เออ แล้วก็ ห้า ตัวนี้เนี่ย ที่เราลากลงมาเนี่ย มันจะแตกต่างกันแค่ รูปแบบของ ของตัวสัญลักษณ์ของมันอะเออ ของตัวไอคอนมันแล้วกัน เออ เรียกไอคอนอย่างตัวเนี้ย มันก็จะเป็นแนวแนวเนี้ย อ่ะ เดี๋ยวผม play ให้ดู อ่ะ มันก็จะเป็นแนวนี้ อ่า ตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าแบบ background แบบ pattern อะ เออ pattern อะ มัน pattern มันก็เป็นแบบลาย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 อะไรอย่างเงี้ย เออ มันคือ pattern เนี่ยครับ รูปแบบสาม รูปแบบสี่ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า อันนี้มันเป็นแบบ background ไว้แบบวางเป็น background จริงๆอ่ะ <laughs> ที่แบบเราเอาภาพวิดีโอมาวางด้านบนอะไรเงี้ย มันจะโอเคกว่า กว่าที่เราแบบจะใช้การขึ้นข้อความอะไรเงี้ย มันอาจจะ ไม่ค่อยเข้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า หรือลองเลือกกันดู หรือลองเลือกสีกันดูก็ได้ เออ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะวางเป็นแบบตัว ตัวข้อความใช่ไหม ให้เพื่อนปรับสีให้ ไอตัวตัวไอคอนมันเนี่ยหรือตัว โลโก้อันเนี้ยตัวไอคอนพวกสี่เหลี่ยมวงกลมพวกเนี้ย ให้สีมันมันไม่ต่างจากพื้นหลังมากมายอ่ะเออให้มันกลืนๆกันหน่อยเนี่ย ให้มันดูมีอะไรแค่นิดนิดหน่อยหน่อยพอแต่อย่างเงี้ยที่ผมปรับมาเนี่ยผมตั้งใจให้เป็นแบบ background ของวิดีโอใช่ไหมถ้าเกิดเป็น background ของวิดีโอเนี่ยไอตัวพวกตัวสี่เหลี่ยมต่างๆเนี่ย มันอาจจะให้มันเด่นจาก background ของมันจริงๆก็ได้เออแล้วเราก็เอาภาพวิดีโอเนี่ยมาวางด้านบนเออแต่ถ้าเกิดเราเอามาพิมพ์ข้อความอย่างเงี้ยสมมุติเราพิมพ์ข้อความไปอย่างเงี้ย มันก็อาจจะ ไม่เด่นข้อความที่เราพิมพ์ลงไปมันก็อาจจะไม่เด่นเพราะว่ามันโดนไอตัวพวกสัญลักษณ์พวกเนี้ยมันมัน มันดึงสายตาเออเดี๋ยวผมจะลองพิมพ์ให้ดูแล้วกันนะ อันนี้ครับหมายถึงถ้าเกิดเราลองเป็นแบบวางข้อความโดยที่ใช้สีสันแบบเนี้ยมันก็อาจจะ โดนไอตัวพวกเนี้ยมันดึงสายตา คำที่เราต้องการไปใช่ไหมอ่าอย่างที่ผมบอกเนี่ยให้เพื่อนไปปรับสีเอาให้ไอตัวสี่เหลี่ยมพวกเนี้ยมันกลืนๆกับตัว background หน่อยอ่ะเดี๋ยวผมค่อยมาปรับให้ดูแล้วกันอันนี้แค่วางข้อความให้ดูเฉยๆอ่ะลบออกไปก่อนแล้วก็ตัวที่ห้านะครับตัวสุดท้ายสัญลักษณ์มันก็จะเป็นแบบแนวนี้ อ่า เราเอาไปวางเป็น background ของวิดีโอจะเหมาะกว่านะเออ อ่าแล้วก็มาที่การปรับแต่งตั้งค่าทั้งห้าตัวนี้เนี่ยปรับแต่งเหมือนกันทั้งหมดเลยอ่ะผมว่าเหมือนกันปรับแต่งเหมือนกันทั้งหมดนะเดี๋ยวเรามาไล่ดูอีกทีนึงว่ามันปรับแต่งเหมือนกันไหมนะแต่ความรู้สึกผมเนี่ยน่าจะเหมือนกันอ่ะ ก็มาดูที่การปรับแต่งอ่ะเดี๋ยวผมเอาสักตัวหนึ่งตัวนี้ก็ได้กดที่ตัวเทมเพลตของมันนะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะปรับแก้ก็มาที่ตรงนี้ครับ edit ตรงนี้ครับจะมีเขียนสีหนึ่ง สอง สามเนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้เลยสีหนึ่งกับสีสองเนี่ยก็คือสีของตัว ตัวตัวไอคอนแล้วกันผมเรียกมันว่าไอคอนแล้วกันแล้วก็สีที่สามเนี่ยเป็นสีของ background นะเพื่อนๆอยากจะเปลี่ยนสีอะไรก็เปลี่ยนเลยอ่ะ ผมเอาสีเข้ามาเป็นคร่าวๆแล้วกันประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวผมดูดสีไปเลยแล้วกันนะ ผมก็จะเอาที่ดูดสีมาดูดไปเลย อ่ะแนวๆประมาณนี้ เอา background สีนี้แล้วก็ไอคอนสีนี้ แล้วก็ตัวนี้สีนี้ อ่าแนวๆประมาณนี้เป็นไง สวยงามหวานหวานอ่า แล้วก็ไปวาง แล้วก็ลองดูตัวนี้ถ้าเกิดเราปรับแต่งสี เป็นสีอะไรดี สีนี้แล้วกัน แล้วก็ตัวนี้สีนี้ background สีนี้นี่ครับประมาณนี้ ลองปรับเปลี่ยนสีกันดูได้ แล้วก็ตัวนี้อ่ะลองเปลี่ยนสีอ่าอย่างนี้ก็สวยเอออย่างนี้ก็สวยนะเนี่ยครับอย่างเงี้ยผมว่าก็โอเคละแล้วก็อ่ะลองเปลี่ยนสีนี้ เอออย่างนี้ก็โอเคอย่างที่ผมบอกเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆปรับให้ตัว ตัวไอคอนของมันเนี่ยกลืนๆกับตัว background อ่ะมันก็จะไม่ค่อยเด่นมากอ่ะลองดูนี่ครับประมาณนี้เห็นไหม เออ นี่เป็นไงประมาณนี้เราไม่ต้องให้มันเด่นมากแล้วเราก็วางเป็นข้อความหรือจะให้มันจางกว่านี้ก็ได้อะ มันอาจจะชัดเกินไปประมาณนี้ บางๆเอาบางๆนี่เอาแค่แบบ พอรู้สึกว่ามีอะไรอ่ะเออแนวแนวนี้เห็นไหม อ่ะแล้วก็พอเราปรับสีเสร็จแล้วใช่ไหมตรงนี้ครับจะมีคำว่าขนาดใช่ไหมขนาดนี้เนี่ยมันเป็นขนาดแบบขนาดแค่ แค่ตัวไอคอนอ่ะเออภาพรวมอ่ะเออตอนนี้มันปรับไปขวาสุดใช่ไหมถ้าเกิดเพื่อนเลื่อนซ้ายเนี่ยเห็นไหม มันยังปรับให้มันย่อลงมาอย่างเงี้ยได้มันก็จะเยอะขึ้นเออแต่มันจะตัวเล็กลง นี่ ปรับได้เป็นไง แล้วก็อีกอันนึงก็คือตรงนี้ครับจะมีความเร็วการหมุนตอนเนี้ยค่าเริ่มต้นเนี่ยมันอยู่ที่ศูนย์ใช่ไหมความเร็วการหมุนถ้าเกิดเราปรับไปทางซ้ายเนี่ยมันจะหมุน ทวนเข็มนาฬิกาถ้าเราปรับไปให้มันติดบวกเนี่ยมันจะหมุนตามเข็มนาฬิกาอ่ะสมมุติเพื่อนๆไม่ต้องเลื่อนไปเยอะนะตรงเนี้ยเราอาจจะลองพิมพ์ไปสักสองอ่ะลองสักสองลองเพย์ดู เนี่ยครับมันก็จะทำการหมุนไปด้วยเห็นไหม อ่ามันจะหมุนไปด้วย แต่ถ้าเกิดเราพิมพ์เป็นติดลบล่ะผมพิมพ์เป็นติดลบห้าแล้วกันนะ แล้วลองเพย์ดู มันก็จะหมุนเร็วขึ้นแต่หมุนทวนเข็มนาฬิกานะนี่ครับอย่างนี้นะ อ่ะอันเนี้ยลองไปปรับแต่งกันได้ เออ ทุกตัวเนี่ยเดี๋ยวผมไล่ดูทุกตัวเนี่ยผมว่าปรับแต่งเหมือนกันหมดนี่ครับ ทุกตัวปรับแต่งเหมือนกันหมด เออเพื่อนๆลองปรับแต่งดูได้ห้าตัวนี้ปรับแต่งเหมือนกันทั้งหมดใครปรับแต่งตรงนี้แต่ละตัวเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยให้เพื่อน Export เป็น เอ็ม พี โฟร์ แล้วกันนะเพื่อนๆ Export ออกไปเพื่อที่จะเก็บไว้แบบที่ไม่ใช่เป็นไฟล์เทมเพลตนะเพราะว่าบางคนเนี่ยใช้ไฟล์เทมเพลตเนี่ยมันอาจจะหนักเครื่อง ก็ Export ไปเป็น เอ็ม พี โฟร์ ได้เลย แล้วเวลาใช้งานเนี่ยก็เอาไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ นั่นแหละมาวางแล้วก็ใช้งานไฟล์ เอ็ม พี โฟร์ แทนนะไฟล์นี้เพื่อนๆเอาไปใช้เนี่ยเผื่อบางคนเนี่ยมันหนักเครื่องอย่างของผมเนี่ยเพย์มันยังกระตุกเลยถ้าเกิดผมใช้งานจริงๆเนี่ยผมก็อาจจะ Export เป็น เอ็ม พี โฟร์ ออกมาอีกทีดีกว่าเราไม่ต้อง Export เป็น เอ็ม โอ วี แบบที่ไม่มีพื้นหลังนะเพราะว่ามันเป็นไฟล์ background นะมันสามารถ Export เป็น เอ็ม พี โฟร์ เอช สองหกสี่ ได้เลยนะเออไปลอง Export กันดู Export เหมือนที่เรา Export ลง YouTube อะไรเงี้ยแต่เราเลือก bitrate ให้มันสูงหน่อยนะมันจะได้คมๆอ่าเพราะว่าเราจะต้องเอามาใช้อีกทีหนึ่งนะอ่า อันนี้ก็คือห้ารูปแบบสำหรับ background ในคลิปนี้นะเดี๋ยวในอนาคตผมอาจจะทำเพิ่มมาอีกแล้วกันนะเอามาให้เพื่อนๆเลือกใช้แล้วกันนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ครับฝากเพื่อนๆทุกคนครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้หน่อยครับว่าคลิปมีประโยชน์ มากๆ ชอบไม่ชอบยังไงนะครับ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ หรืออยากจะแนะนำติชม อยากได้รูปแบบนั้นรูปแบบนี้ติดขัดปัญหาตรงไหนสำหรับโปรแกรม Premiere Pro เทมเพลตอะไรต่างๆเนี่ยสามารถคอมเมนต์มาปรึกษาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วก็ผมขอแนะนำสำหรับไฟล์เทมเพลตที่ผมทำขายหน่อยแล้วกันนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์ ไฟล์เทมเพลตหัวเราะ ไฟล์เทมเพลตปุ่มกดติดตาม ไฟล์เทมเพลต Lower Third โซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ผมมีขายอยู่หลายรูปแบบนะครับ แล้วก็รูปแบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถแก้ไขได้เองทั้งหมดเลยนะครับ ปรับแต่งได้เองทั้งหมดเลยนะ แล้วก็ทุกไฟล์เนี่ยมีคลิปสอนการใช้งานแบบละเอียดทั้งหมดเลยนะครับ ใครสนใจไฟล์เทมเพลตพวกนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดทั้งหมดที่ลิงก์วิดีโอแนะนำใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ คลิปต่อไปเนี่ยผมจะมีไฟล์อะไรเจ๋งๆมาแจกหรือผมจะทำคลิปสอนอะไรนะ ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ